และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วล่ะครับ คุณเมย์จะเลือกหนุ่มคนไหนไปดินเนอร์สุดหรูกับเธอ จะเป็นคุณพี คุณแมมมอส หรือคุณกัน และหนุ่มคนนั้นจะเป็นคนโสดหรือไม่ เราไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
เธอคนไหนโสด เธอคนไหนโสด เธอคนไหน
อย่าแกล้งกันนะ
เธอคนไหนโสด
เฮ้ยการมาดูจริงมากเลยอ่ะ การมาดูจริงมากเลยอ่ะ
ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งบอกตัวเองให้ยอมรับความ
เฮ้ย แต่ ไอ้กันอยู่ดีก็ดูจริงขึ้นมา เรื่อง เพราะว่า
มันชวนคุยเมื่อกี้
จริงฝันต่อได้ไหมที่จะโยนมันทิ้ง
แม้ถ้ามันหลอกนี่ก็คือกรี๊ด
มันดูจริง
เหลียวมองข้าง
นะ
ขึ้นมา
ถ้ามันหลอกก็กรี๊ด
ยังไม่มีใครที่รักจริง
เฮ้ยหลบหลบหลบ
แต่ก็ไม่น่าคบอยู่ดี
โลภอ่ะ
ระวังจะหลงเสน่ห์คนนี้นะ
กันมันเป็นคนที่แบบ
แข็ง
เอาตัวเองก่อนอะสังเกตเวลาตอบคำถาม คบยาก
ใครก็ไม่ได้ผมว่า
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉัน
เฮ้ย
ได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่ง
ไม่หมดเลย เลยนึกว่าจะวอบกันแล้วเมื่อกี้ บ้าบอ มีลูกหลอก
ลูกหลอก
เรียกไปเรียบร้อยแล้วลูกนะ
โอ้ยหัวใจกูจะวาย
เชิญด้านนี้เชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้ฮะ
บ้าบอแตกเลยเมื่อกี้กูรู้ว่าเลือกกันแล้วเมื่อกี้ ตายตาย
มือเย็นเหมือนกันนะลูก รู้สึกไงบ้างครับ
ตอนนี้เหรอคะ หนาวค่ะ
หนาวนะมั่นใจในการตัดสินใจไหมฮะ
มั่นใจค่ะ
พร้อมจะรับผลของการตัดสินใจครั้งนี้นะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับไปเลยลูก ในเมื่อสาวโสดของเราเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หนุ่มๆทั้งสามท่านครับเตรียมตัวเปิดเผยท่าแท้เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ เราจะเริ่มเปิดเผยท่าแท้ของหนุ่มทีละคนนะฮะเริ่มจากคนที่คุณไม่เลือกเขาก่อนครับทำไมคุณถึงไม่เลือกคุณพีครับ
เขาดูไม่แบบไม่สนใจเลยค่ะ เขาดูแบบ
เขาดูไม่สนใจหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องพูดโคตรชัด
เออ
ไม่เมื่อกี้ไปยืนยังหลบตาน้องเลยหันหน้า
ใช่ค่ะเขาไม่มอง
โอ้เหรอ
หนีออกไปเลย
ตาหนูเลย
เออเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูคิดว่าเขาสถานะไหนลูก
เขาน่าจะมีเจ้าของค่ะ
คิดว่าน่าจะมีเจ้าของนะฮะชูป้ายขึ้นมาเลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
เอาไปเลยตามเขา
มีเจ้าของนะ
ขอใหม่ดีกว่านี่คิดว่าโสดจริง
เปลี่ยนเลยคิดว่าโสดเลยเหรอ
คิดว่าโสดแต่แค่ชอบไม่พอเออจริงโสดโสดโสด
อ๋อคิดว่าอาจจะโสดได้แต่ถ้าใจให้ดีอย่าออกมาโสดเลยดีกว่านะเราจะได้สบายใจมากขึ้นนะฮะเอามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับและนี่คือธาตุแท้ของคุณพีครับ
ใช่เราต้องแช่งเขา
โอ้ยมันเช้าไป เช้าไป มาเตะอะไรตอนนี้เรา
เลิศหน่อย
อะไร นู่นนู่นยังง่วงอยู่เลย
มา warm กันก่อน warm กันก่อน
เอา warm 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 warm
ท่าแรกท่าแรก
เป็นท่าเป็นท่าโอเค โอ้ โอเคโอเค โอ้ เดี๋ยวโอ้โหตึงมากตึง
ท่าสุดท้าย
เอาท่าไหนท่าไหน ไป เฮ้ย มาเตะบอลไม่ได้มาโชว์เอว
ลูกบอลนะ
บอลน่ะ
ไปหาสิ
ไปหาดิ โอ้ยบอล
มีใครเอาลูกบอลมาไหมครับ
บอล
คุณเมย์เอาลูกบอลมาหรือเปล่าครับ
บอลเลยครับ
ไม่เป็นไรครับแค่ได้ยินเสียงคุณเมย์ก็ชื่นใจแล้วครับ
บอลอยู่ไหนอะ
ในลูกบอลนะ
โอ้ย ใครก็ได้ส่งบอลมาเท ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยบอลลูกนี้มันแปลกๆว่ะ
ทำไมวะมันไม่กลมเหรอ
เฮ้ยมันกลม แต่มันมีหัวใจ หัวใจใครอ่ะ
ผมเตรียมเองครับ
หัวใจใคร เอาเตรียมมาเองโอ้เป็นความลับเป็นความลับ เอาดึงออกไปสิเอามาทำไมอ่ะ เฮ้ยเอามาทำไมอ่ะ
เกือบเห็นเกือบเห็นเกือบเห็น
คุณเมย์อยากรู้ไหมครับ ว่า หัวใจดวงนี้และหัวใจของผมซ่อนอะไรไว้อยู่
อยากค่ะ
มีเจ้าของ โสด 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 เขาไม่ชอบไงเขาไม่ชอบไงเขาไม่ชอบอ่ะ
โสดแต่แบบมันไม่มากพอมันก็คือ
ไม่ชอบ
และในที่สุดก็ปรากฏตัวมาแล้วคุณพี่เป็นหนุ่มโสด
ชอบไม่มากพอ
โสดมานานหรือยังครับ
โสดมา5 เดือนแล้วครับ
โสดมา5 เดือนแล้วโอ้โหสดๆร้อนๆเลยสิ
ใช่ครับใช่
ทีมงานบอกว่าคุณชอบสาวโสดของเรามากอันนี้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ชอบมากจริงๆครับถึงพีจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแล้วก็แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่า พี่รู้สึกกับเมย์จริงๆครับ
โอ้อะไรที่ทำให้คุณชอบในตัวสาวโสดของเราฮะ
คุณเมย์มีเสน่ห์ครับแล้วก็มีรอยยิ้มที่น่ารักมากๆครับ
โอ้แสดงความดีกับผู้ชมทางบ้านด้วยฮะหนุ่มโสดหลุดแล้วเปิดวาร์ปที่ Facebook รู้ไหมใครโสดไปเลยขอบคุณนะครับ มาที่ชายหนุ่มอีกท่านดีกว่าฮะ
รอเลย
ชายหนุ่มอีกคนที่คุณไม่เลือกเขาแต่คะแนนเสียงในสตูดิโอนี่เรียกว่าไล่เลี่ยกับคนที่คุณเลือกเลยนะฮะคุณกันทำไมคุณถึงไม่เลือกเขาครับ
เขาไม่ยิ้มเลยค่ะ
โอ้ยแค่นั้นก็พอแล้วป้า
ด้วยผลเนี่ยลูก
แล้วก็เหมือนเขามีกำแพงเหมือนพี่กูรูพูดเลยค่ะ แบบเหมือนเขาหรือเขาอาจจะเกรงใจ คนที่บ้านแบบเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว
อ๋อก็เลยไม่เลือกเขานะเอางั้นชูป้ายขึ้นมาเลยฮะ
มีเจ้าของแล้วกัน ผมว่ามีเจ้าของเอาไป
ก็เรียกได้ว่าโอ้โห
เอาตามน้องไปตามน้องไป
ถือซองนะ แม่เอางั้นเลยเหรอ
กำแพงเขาสูงเกินไป แล้วตอนที่พอ น้องเมย์เลือก แมมมอสดูเขาสบายใจขึ้น ยังไงก็ไม่รู้แบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอให้แม่นยำ ออกมายังไงก็ได้อย่าออกมาโสดนะเพราะถ้าออกมาเป็นหนุ่มโสดก็โอกาสเจอหนุ่มโสดของคุณริบหรี่ลงทันทีเลยนะฮะ
ก็จริง
มาลุ้นกันเลยครับและนี่คือ ธาตุแท้ของคุณกันครับ
เฮ้ยนี่คุณครับ
ครับผม
เมื่อกี้คุณทำกระเป๋าตังค์ตกอะครับผมก็เลยเก็บมาให้
จริงว่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับงั้นผมไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับ คุณเป็นคนดีมากเลยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
พอดี นี่สร้อยคุณหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
สร้อยคุณทำตกไว้อะครับ
อ๋อ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เจอกันครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ครับผม
ล้มแล้ว
คุณเป็นคนดีมากเลยนะครับ
ครับผมไม่ต้องเกรงใจครับ
งั้นเดี๋ยวผมคืนนาฬิกาให้คุณแล้วกันครับ
เลิศ
ครับ
ครับ
จอนคู่เวอร์
ครับ
ครับผม
ผมไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับคุณครับ คุณเป็นคนดีมากเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
นี่โทรศัพท์คุณหรือเปล่าครับ
เฮ้ย โทรศัพท์เลยเหรอ
ใช่ครับพอดีผมเห็นตกไว้อยู่แถวนี้นะครับ เจอกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
โทรศัพท์ให้แล้ว
ครับผม
คุณเป็นคนดีมากเลยนะครับ
ครับผมไม่ต้องเกรงใจครับ
ครับผม
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมคืน นี่ให้ครับ
โอ้โห
เงิน กระเป๋าตังค์
โอ้โหเอาซะหมดตัวเลย
กุญแจรถ โอ้โหคุณเป็นคนดีมากเลยครับผม
ขอบคุณ
ขอทีมหน่อย มาได้เดี๋ยวไปไหน มานี่เลย เดิน ไป
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
คือ มันมีของบางอย่างผมหายอีกอะ นี่หรือว่าคุณเอาไปครับเนี่ย เอาดีๆเอาไปปะเนี่ย
หาก่อน อยู่ที่คุณหรือเปล่ามีเปล่า
มีไหมเนี่ย
ไม่มีแต่กินจะใช้ได้เลย ไม่มีคุณหาดีๆดิ
ไม่มี
โอ้
ยังไง
เมียมา
ที่กางเกงคุณที่กางเกงคุณ
เมียมา
ไม่มีแล้ว
ตัวหรอก
ผมจะเอาไป
ใช่หรอก
มันอยู่ไหนแล้ว
หมดแล้ว
เมียมา
ฮะ
ใครอะ
เมียมา
ไม่ใช่
นี่แหละครับที่ผมตามหา
อ๋องั้นเขียนเองนะครับผมไปแล้ว
อันนี้คือแฟนอินใช่ไหมแฟนอะไรนะ
ยังไงฮะ
โอ้ยโสด
ยังไงฮะ
เฮ้ยหรือว่าโสด
ยังไงฮะ
ฉันไม่เชียร์จ้ะ
ยังไงฮะ
เฮ้ยแฟน
ยังไงฮะ
อยากรู้ไหมครับทุกคน
อยากรู้ฮะ ยังไงฮะ
ไม่ใช่เนาะ
ยังไงฮะ
โสดแน่เลย โสดแน่เลย
มีเจ้าของ
โสดแน่เลย
พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อม อย่าโสดนะ อย่าโสดนะ ชายหนุ่มที่ไม่ถูกเลือกคนที่สองครับคุณกันเป็นหนุ่มโสด
ไม่อันนี้โสดกี่คนแล้วนะ
สอง
โอเคมีโสด3คน
โสดมานานหรือยังครับ
โสดมาประมาณครึ่งปีแล้วครับ
โสดมาครึ่งปีแล้วด้วยนะโทษนะตัวตนของคุณตอนที่คุณยืนกับตอนที่คุณโชว์เนี่ยมันเหมือนคนละคนกันเลยตัวตนจริงๆคุณเป็นคนยังไงเนี่ยคุณ
เป็นคนอย่างนี้เลยครับ
เป็นคนขี้เล่น
ใช่แต่ที่ผมพูดออกไปที่ผมแสดงออกไปอ่ะคือผมทำตัวไม่ถูกจริงอย่างที่ผมพูดก็คือผมพูดจริงๆครับ
แล้วไม่ทำมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยสบายตัวที่สุดแล้วที่อยู่มาเนี่ย
ตอนนี้ก็คุยได้นะคุยปกติแล้วนะ
จะบอกว่า เดี๋ยวผมมีโอกาสแล้วเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวลาวด้วยนะครับ
แล้วมือคุณทำไมคุณต้องอยู่อย่างเงี้ยเป็นอะไรอ่ะ
ผมทำตัวไม่ถูกจริงครับ
ไหนเธอลองพูดไปด้วยแล้วก็เอามือ
ล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋า เออ
เป็นไรครับ
เนี่ยดู relax อะ
ดู relax
เนี่ยดู relax อะ
แต่ตอนนี้โสดมาแล้ว5 เดือน
ใช่
คิดว่าเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เลย
พร้อมเริ่มต้นครับ
พร้อมนะฮะเอา สำหรับสาวๆที่รายการเราอยู่นะฮะหนุ่มโสดหลุดอีกครั้งหนึ่งนะเปิดวาร์ปที่ Facebook รู้ไหมใครโสดไปเลย เริ่มมาดีมากเลยวันนี้เริ่มมาดีมากเลย นะฮะแต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปแน่นอนหนุ่มโสดปรากฏตัวมา2คนติดกันเลยนะฮะทำให้โอกาสเจอหนุ่มโสดคุณริบหรี่ลงจริง ความหวังของเรามีอย่างเดียวคือค่ำคืนนี้อยากให้มีหนุ่มโสด3คนเรากำลังจะเปิดเผยสถานะชายหนุ่มที่คุณเลือกเขา ทำไมคุณถึงเลือกผู้ชายคนนี้ฮะคุณแมมมอส
เขาดูจริงใจดีค่ะ
นะ energy ของเขาดีมากเลย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ยิ้มตลอดเลยแล้วแบบ มันดูน่ารักค่ะ
มั่นใจแค่ไหนตอนนี้
100%
ต้องอย่างนี้เอาดิเอาดีมากเอางั้นชูป้ายขึ้นมาเลยฮะกูรูทั้งสี่ท่านครับยืนยันความเชื่อของคุณนะต่อคุณแมมมอสด้วยการชูป้ายขึ้นมา เอา ขอให้ออกมาโสดนะฮะ และความเห็นล่าสุดของผู้ชมในสตูดิโอที่มีต่อคุณแมมมอสก็คือ โสดสูงมากครับ 54% รองลงมามีเจ้าของ 38% และไม่มองหญิงอีก 8% ด้วยกันขอให้โชคดีครับมาเอาใจช่วยสาวโสดไปพร้อมกับเราและนี่คือธาตุแท้ของคุณแมมมอสครับ
มันต้องเชื่อไปใส่เลย โอ้
แมมมอสจะทำหน้าเศร้าดิ
เป็นคนไทยกันไหนอ่ะ
ครับเป็นคนไทยครับผม
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
บอยอย่าคิดว่าให้
ไม่ได้เมื่อยครับ
เดี๋ยวนะ แน่ๆ
ไม่ได้หิวด้วยครับ
โอ้ยด่วนให้ด่วนให้
โอ้ยเมื่อยขา
เมื่อยขาเมื่อยขา
เข้าใจแล้วขนาดนั้นวะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คือทุกคนครับผมไม่ได้ปวดไม่ได้เมื่อยไม่ได้อะไรเลยครับแต่ว่าผมมาตามหาสาวลาวที่ชื่อเมย์ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับงั้นผมขอไปหาน้องเมย์ของผมก่อนนะครับ น้องเมย์ครับ พี่มีอะไรจะให้น้องเมย์ดูอยากรู้ไหมครับ
ซิกแพคหรอดูค่ะ
ได้ซิกแพคก็ได้แต่อย่านะ
เอาเลย ไปใส่แล้ว
ดูอันนี้กันดีกว่านะครับ
อย่าโกหกนะ
น้องเมย์ครับ ในนี้มีสถานะของพี่อยู่ครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกคนอยากรู้ยังครับ พี่กูรู้อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
งั้น มอสจะเปิดแล้วนะครับ
ถ้าคนไหนโสด